สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว New18 แจ้งความ ปอท.ปมถูกแอบอ้างสัมภาษณ์ม็อบ เนชั่นรีบขอโทษ แจ้งปกปิดเพราะหวั่นอันตราย เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2563 ที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.นายพงษ์พิพัฒน์ จินดาศรีรักษาการบรรณาธิการบริหาร New18 ซึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจจากบริษัท DN Broadcast จำกัด หรือสถานีโทรทัศน์ช่อง New18 เดินทางเข้าแจ้งความ เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน สืบเนื่องจากมีบุคคลแอบอ้าง เป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่อง New18 ก่อนไปสอบถามผู้ร่วมชุมนุมทางการเมืองที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยนายพงษ์พิพัฒน์กล่าวว่า ได้นำหลักฐานเป็นเอกสารการแชร์ภาพของผู้ถูกให้สัมภาษณ์ ซึ่งกล่าวตำหนิบุคคลผู้แอบอ้าง ชื่อสถานีโทรทัศน์ New18 แต่กลับนำเทปสัมภาษณ์ไปออกในช่วงข่าวของสถานีโทรทัศน์อีกช่องหนึ่ง รวมทั้งหลักฐานการโพสต์เฟซบุ๊กของผู้แอบอ้างที่ยอมรับว่าก่อนสัมภาษณ์ผู้ชุมนุม ระบุว่าเป็นสื่อมวลชนของช่องอื่น เพื่อเป็นหลักฐานประกอบการลงบันทึกประจำวัน โดยนายพงษ์พิพัฒน์กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับสถานีโทรทัศน์ New18 ส่งทีมข่าวเข้าไปรายงานการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมด้วยเช่นกัน โดยไลฟ์บรรยากาศการชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้าไปถึงค่ำผ่านเพจ Facebook New TV 18 ที่สำคัญคือมีการแสดงตัวว่าเป็นสื่อมวลชนด้วยการห้อยบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ช่อง New18 ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่โดยตลอด ขณะเดียวกันทีมงานถูกกำชับให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง โดยให้นำเสนอข่าวอย่างถูกต้องตรงไปตรงมา ตามจรรยาบรรณวิชาชีพสื่อสารมวลชนอย่างเคร่งครัด อย่างไรก็ตามหลังจากที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเนชั่นวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมากองบรรณาธิการเนชั่นทีวีได้ออกมาชี้แจงและขอโทษโดยมีรายละเอียดดังนี้ ตามที่มีคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียและเพจดังที่ติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อมวลชนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการรายงานข่าวการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ปี 2563 โดยผู้สื่อข่าวหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นพนักงานของเนชั่นทีวีกรณีที่ผู้สื่อข่าวขอสัมภาษณ์ผู้ชุมนุมโดยไม่ยอมแจ้งสังกัดที่แท้จริง แต่กลับแจ้งว่า เป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์อีกช่องหนึ่งนั้น กองบรรณาธิการเนชั่นทีวีได้ตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น และได้สอบถามผู้สื่อข่าวหญิงรายดังกล่าวแล้ว พบว่าข้อมูลที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนั้นเป็นความจริง ทางเนชั่นทีวีจึงต้องขออภัย มายังบุคคลที่ถูกสัมภาษณ์ ผู้ชมทุกท่าน ตลอดจนประชาชนทั่วไป มาณที่นี้ จากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่า สาเหตุที่ผู้สื่อข่าวหญิงรายนี้ต้องปกปิดสังกัดตัวเอง เป็นเพราะผู้สื่อข่าวมีความกังวลเรื่องความปลอดภัย เกรงว่าหากบอกสังกัดที่แท้จริงไป อาจจะถูกกดดันการทำหน้าที่ เนื่องจากที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของเนชั่นทีวีที่ลงพื้นที่ติดตามข่าวการชุมนุมในหลายๆสถานที่ได้ถูกคุกคาม กดดัน ตะโกนต่อว่า รวมไปถึงด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายมาแล้วหลายครั้ง ทั้งยังมีสร้างแคมเปญรณรงค์ให้เลิกดูเนชั่นด้วย ประกอบกับผู้สื่อข่าวหญิงรายนี้เป็นนักข่าวที่ประจำอยู่สายงานอื่นไม่ใช่สายงานการเมือง แต่ต้องไปช่วยปฏิบัติหน้าที่กับผู้สื่อข่าวสายการเมืองในวันหยุด ทำให้ไม่มีประสบการณ์มากนักในการรายงานข่าวกลางกลุ่มผู้ชุมนุม จึงรู้สึกกดดันตัวเองทำให้ตัดสินใจผิดพลาด สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นทางกองบรรณาธิการไม่ได้นิ่งนอนใจได้เรียกผู้สื่อข่าวหญิงรายนี้มาทำความเข้าใจและได้กำชับไม่ให้กระทำพฤติกรรมเช่นนี้อีกพร้อมพิจารณาลงโทษในลำดับต่อไปโดยการไปรายงานข่าวภาคสนามทุกครั้งจะต้องแจ้งชื่อและสังกัดอย่างตรงไปตรงมาและพร้อมรับผลกระทบที่เกิดขึ้นโอกาสนี้ทางกองบรรณาธิการขอแสดงความเสียใจและขอโทษไปยังสถานีโทรทัศน์ที่ถูกอ้างถึงด้วย อันหนึ่งเนชั่นทีวีเป็นสถานีโทรทัศน์ระบบดิจิตอลที่เป็นสถานีข่าวที่ผ่านมาได้เปิดพื้นที่รายงานข่าวการชุมนุมของทุกกลุ่มอย่างเต็มที่มาโดยตลอดและต่อเนื่องทุกครั้ง โดยรายงานข้อมูลข่าวสารตามข้อเท็จจริงบนหลักจรรยาบรรณของวิชาชีพอย่างเคร่งครัด บนจุดยืนปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมทั้งเสนอข่าวจากทุกกลุ่มทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันไม่เลือกปฏิบัติซึ่งผู้ชมและประชาชนสามารถตรวจสอบได้ผ่านหน้าจอทีวีตลอดเวลาโดยข่าวอื่นๆที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนหรือกระทบกับระบบกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมเช่นข่าวคดีของนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยาข่าวยิงในบ่อนการพนันกลางกรุงเทพทางเนชั่นทีวีก็ให้พื้นที่ในการนำเสนออย่างเต็มที่รอบด้านเช่นเดียวกัน แต่สำหรับในประเด็นการเมืองที่มีความขัดแย้ง แบ่งเป็นฝักฝ่าย มีผู้ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์จากการรายงานข่าวของสื่อมวลชนหลายๆ ครั้ง จึงมักเกิดปรากฏการณ์คุกคามสื่อในรูปแบบต่างๆ ซึ่งหลายๆ เหตุการณ์ที่เคยเกิดในอดีตกับผู้สื่อข่าวหลายๆ สำนัก ก็คงเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจน ฉะนั้น เนชั่นทีวีจึงขอให้คู่ขัดแย้งทางการเมือง เปิดพื้นที่ให้สื่อมวลชน ได้ทำงานอย่างอิสระ และสามารถตรวจสอบการรายงานข่าวของสื่อได้ทางหน้าจอโทรทัศน์ องค์กรวิชาชีพสื่อ รวมทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพราะสื่อมวลชนอยู่ภายใต้กฎหมายเช่นเดียวกับทุกคน หลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ต้องเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ จรรยาบรรณไม่รู้จะหายไปไหนหมด น่าอับอายกันจริงๆ แจ้งความไว้เป็นหลักฐานเอาผิดเขาไม่ได้หรือเปล่าคะ ต้องแจ้งความเอาผิดนะคะถึงจะลงโทษได้ ถึงขนาดต้องใช้ชื่อค่ายอื่น ไม่กล้าบอกว่ามาจากเนชั่น กลัวเขาไม่ยอมให้สัมภาษณ์ เอาซะบ้าง สื่อเชียร์เผด็จการ เป็นสื่อที่จันไรมาก พวกมันคงไม่มีความภูมิใจสินะ ที่พวกมันทำข่าวช่องอยู่สื่อนี้ น่าสมเพช ช่องอื่นๆ ที่โดนเอาไปแอบอ้างก็ควรจะแจ้งความบ้างนะคะ อ้าว นักข่าวเนชั่นไม่กล้าบอกว่ามาจากช่องเนชั่นหรอครับ ถึงได้ไปแอบอ้างช่องอื่น สนับสนุนครับ เนชั่นละอายใจบ้างไหมเนี่ย ขนาดจะเอ่ยชื่อหน่วยงานในการทำงานยังไม่กล้าเลย งานนี้โป๊แตก ผู้สื่อข่าวนิว 18 ติงนักข่าวเนชั่น แอบอ้างสังกัด สัมภาษณ์ผู้ชุมนุม นักข่าวเนชั่นทีวีถูกแชร์แอบอ้างตัวเป็นสื่อช่องนิว 18 สัมภาษณ์แหล่งข่าวในการชุมนุม ประชาชนปลดแอกทำนักข่าวภาคสนามตัวจริงโพสต์ทักท้วง ทำลายภาพลักษณ์สื่อ แนะควรให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพและแหล่งข่าว จากกรณีในโลกออนไลน์มีการแชร์โพสต์ของผู้ร่วมชุมนุมกับคณะประชาชนปลดแอกเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีข้อความระบุว่า มีผู้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ซึ่งระบุว่าเป็นทีมภาคสนามจากช่องนิว 18 อย่างไรก็ตามหลังจากให้ความร่วมมือในเวลาต่อมากลับพบว่า ข้อมูลที่ให้สัมภาษณ์ได้ไปปรากฏในรายการข่าวของช่องเนชั่น และผู้ดำเนินรายการกล่าวพาดพิงว่าหนีพ่อแม่มาชุมนุม โดยในข้อความดังกล่าวมีผู้นำไปเผยแพร่ต่อจำนวนมากในโลกโซเชียลมีเดีย โดยผู้ใช้อินเทอร์เน็ตได้วิพากษ์วิจารณ์สื่อสำนักดังกล่าว ขณะที่เนชั่นทีวีได้เผยแพร่คำชี้แจงและขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งเรียกผู้สื่อข่าวทำความเข้าใจและตักเตือน พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตามจรรยาบรรณสื่อสารมวลชน แต่เสียงวิจารณ์ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กอติบุญเสริม ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวช่อง New18 ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ผมในฐานะเป็นผู้สื่อข่าวช่อง New18 หรือ New TV ขอประณามการกระทำของเพื่อนร่วมวิชาชีพ ผมไม่รู้ว่าองค์กรของคุณมีทัศนคติทางการเมืองอย่างไร แต่ในสนามของการทำงาน คุณต้องเคารพผู้อื่น เคารพแหล่งข่าว และให้เกียรติเพื่อนร่วมวิชาชีพ การทำงานแบบนี้คือการแอบอ้าง ผมเองไปทำข่าวการชุมนุมทุกกลุ่ม ทุกครั้ง ไม่เคยมีปัญหาใดๆ ได้รับความร่วมมือจากแหล่งข่าวเสมอ ยินดีปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่กลุ่มผู้ชุมนุมกำหนดกับสื่อมวลชน รวมทั้งในเกียรติการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง บนพื้นฐานของเสรีภาพและจรรยาบรรณของสื่อมวลชน การกระทำของคุณมันส่งผลให้เพื่อนร่วมวิชาชีพเสียหาย และทำงานลำบากมากขึ้น ในสถานการณ์เช่นนี้ มันคือการซ้ำเติมและทำให้ภาพลักษณ์ของสื่อมวลชนให้ดูแย่ลงไปอีก คุณสนุกคนอื่นเขาไม่สนุกด้วยเลย เพื่อนผมอยู่สื่อนี้หลายคน แต่ก็ยังมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่สำหรับคุณผมไม่รู้จักและไม่อยากรู้จักด้วย โดยในทวิตเตอร์ได้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ทวิตข้อความไว้ว่า เพื่อนนี่โดนสำนักข่าวขอสัมภาษณ์บอกว่ามาจาก News TV ช่อง 18 สรุปไปเห็นตัวเองในช่องเนชั่น อีเหี้ยละ ตัดตอนออกมาได้เหี้ยมากๆ มีการพูดเกริ่นให้ด้วยว่าหนีพ่อแม่มาชุมนุม กล้าเรียกตัวเองว่าสำนักข่าวได้ไง ถ้าจะขี้ขลาดไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นใคร จรรยาบรรณสื่อ อีเวน แฮชแท็ก ประชาชนปลดแอก ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Voice TV New 18 และประชาไทยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี